สบายดีทุกคนนี่อันนี้ต้มหัวไก่ใส่หยอดผักทองทุกคนนี่ขอขอมสุขเรียบร้อยทุกคนเดียวพอกันในโต๊ะนีมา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 ่ทุกคนมาไมมาทุกคน นี่ขาดอะไรคือข้าวเหนียวทุกคนเลยกินกับข้าวเหนียวคือก้าคนเดียวก้าอยู่บนก้าวลงเดินเพิ่มเติมคืออยู่ล่างโรงงานมาป่ะเป็องะไอ้ทวนๆเลยต้มหัวไก่ใส่หย่อนมังอึหย่อนมักตองนี่มังอึหน่อยทุกคนมาป่แซ่บๆเหมกันก็ใช้ลงมือฝากกดไลค์กดซับสไครป์กดแชร์กดติดตามคือก้าวไม่ทำใจแฮกมันเนี่ยหอนวนป่าวกอน ต้มเองแกงเองแซบเองอือกินงานงานทุกคนนะไก่กินแจ่หัวองกับพ่อ อันนี้ต้มจนเปื่อยทุ้วกคนต้มจนเปื่อยเสดายบุีแจวหืมใส่สาหัวแกงแซลยอนมะอึอแสบคัก ง่ายๆทุกคนนะอืขอมครับครัวอุ้หอนอุ้ตจนเปื่อย จริงๆแล้วได้ห้าหัวเอาให้แม่บ้านซองเอากินสามหือนมุกคนเย้ ủa mình xả ấm hùa tao hùa สามยอดฟักทองหนูหวานกรอบอือวันที่สองแล้วทุกคน ต้มจนเปื่อยอทวนๆเลยอโอ้คันมีแก้วเนาะข้าขนาดไม่มีแก้ว มาหวอวมก่อนอืม เปื่อยคับขนาดคนต้มเองเนี่เนี่ยต้มแบบต้มด้วเปลือกอะมากแกนอืม ปากาพูดสิกินอย่างเดียวทุกคน แซ่บทุกคนขอคือบวดปุ๊สุดงอนเอาอินน้ำส้ำล้านทุกคนเลยคลิปนี้อย่งซ้ำนีแ้แหละถ้ามากับชก้อนแรงกดแชร์กดติดตามสิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไ,ไม่พลาดทุกเม่อนะทุกคนเอาคลิปนี้อยงซ้ำนีแ้แหละเดี๋ยวพอกันไม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ